เกิดแล้วต้องตายด้วยกันทุกคน เป็นแต่ช้าหรือเร็วต่างกันเพียงเท่านั้น ในขณะที่มีชีวิตอยู่นี้ อย่าได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปตามความทะเยอทะยาน ความอยากไม่มีเมืองพอ มันจะพาเราให้ล่มจม จะเป็นผู้หมดหวังหมดหวัง ทั้งมีชีวิตอยู่และตายไปแล้ว สถานที่ไปเกิดก็ไปเกิดในที่หมดหวังหมดหวัง มีแต่ความทุกข์ความทรมาน ใครอยากไปเกิดในที่เช่นนั้น เมื่อไม่อยากไปเกิดแล้วให้รีบแก้ไขดัดแปลงตนเองเสียตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่นี้ เพื่อความเป็นคนดี แล้วตายแล้วก็เป็นคนดี ยังมีชีวิตอยู่ก็เป็นคนดี สงบร่มเย็นตลอดไปเลยทุกภพทุกชาติ เมื่อวาสนาบารมีแก่กล้า เพราะการทำความดีไม่หยุดไม่ถอย ก็ถึงฝั่งฟากโพ้นคือพระนิพพานได้ เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าทั้งหลาย และพระสาวกของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ พระองค์มีจำนวนมากขนาดไหน เราเมื่อสร้างความดีเป็นทางสายเดียวกัน จะเข้าถึงจุดเดียวกัน คือความเสมอภาค อยู่ในธรรม พอได้บรรลุธรรมปึงขึ้นมา เรียกว่าเราอยู่ในท่ามกลางแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วย อยู่ในท่ามกลางแห่งพระสาวกของพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วย ไม่ต้องไปถามหาพระพุทธเจ้าว่ามีกี่องค์ มีองค์ไหนบ้าง หน้าตาเป็นยังไง สาวกทั้งหลายมีกี่องค์ ไม่ต้องถาม ธรรมชาติอันนี้เป็นอันเดียวกันแล้ว นั่น